ที่ท่านประวิตรต้องเดินทางมาอยู่บ้านเฮานี่เพราะอีหยังเพราะว่าท่านทักษิณชินวัตรท่านบอกว่าต่อพงไปดูพี่ๆน้องๆหน่อยนะ ทั่วประเทศท่านไปทั่วนี่คือครอบครบทั่วประเทศนะครับ ยกเว้นเวลาแล้วนะครับ ท่านบอกว่าถ้าพี่น้องอยากได้ท่านประวิตรเป็นรัฐมนตรี เอาอาสมคิดเข้าไปเป็นสสนะครับ เพื่อนก็บอกว่าถ่ายรูปไปให้มึงกันไปเด้อ ส่งไปให้ดูไป พวกผมก็ต้องเฮ็ดหน้าที่ว่าเมื่อท่านตะวันกล่าวเสร็จปุ๊บ ก็ต้องอาศัยพ่อพี่น้องคิดว่าท่านทักษิณนะครับ คิดว่าหลายนะครับ ขอเชิญมาด้วยท่านนะครับที่ดูไปเลย เสียงตบมือนะครับอะไรครับ ยกมือเบอร์นึงโบกให้ท่านทักษิณนะครับนะครับกล้องวิดีโอทั้งโบกมือแล้วยิงส่งไปดูไปนะครับ เอาที่หนึ่งไปได้ห้องเงินแพงนะครับท่านนายกนะครับ ท่านนายก เอ้ยครับเดี๋ยวผมจะเล่นเก็บผ้าหน่อยมือแล้วผมส่งไปให้นะครับเดี๋ยวส่งไปให้ท่านทักษิณอยู่ดูไปนะครับเดี๋ยว นี่ยืนยันนะครับว่าท่านนายกครับวันนี้ท่านสสต่อพงษ์แล้วก็ท่านสมคิดนะครับวันนี้เรียกร้องให้ชาวบ้านรวมกันนะครับคิดถึงท่านมากนะครับ ขอเสียงเรียกร้องท่านนายกนะครับ ท่านนายกทักษิณ อ่าครับต่อไปนี้ก็เป็นหน้าที่ของท่านสมคิดนะครับขอบคุณครับ